สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้เรื่องเติมน้ำมันเนี่ย จริง ๆ แล้ว เติมตอนไหนมันถึงจะดีที่สุดคุ้มที่สุด วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดู จากข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับช่วงเวลาเติมน้ำมันที่คุ้มค่าที่สุดนี่แหละครับ เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจดูว่า เอ๊ะ มันมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่ทำให้บางเวลามันดูเหมาะกว่าเวลาอื่นนะ ทั้งเรื่องสะดวก เรื่องประหยัด หรือว่าเรื่องดูแลรถยนต์ เอาละครับ มาลองเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ค่ะ เป็นคำถามที่ฟังดูง่าย ๆนะคะ แต่พอลงรายละเอียดมันมีแง่มุมที่น่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกันคะ
ใช่เลยครับ อย่างแรกเลยข้อมูลส่วนใหญ่จะชี้ไปที่ตอนเช้าตรู่ไม่ก็ดึกๆกลางคืนไปเลย ทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ล่ะครับ เหมือนจะมีประเด็นเรื่องอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอันแรกก็คือเรื่องอุณหภูมิเนี่ยแหละค่ะ ข้อมูลเขาอธิบายว่าตอนเช้าตรู่หรือว่าช่วงดึกๆ ที่อากาศมันเย็นลงเนี่ย น้ำมันเชื้อเพลิงมันจะมีการหดตัวนิดหน่อยทำให้ความหนาแน่นมันสูงกว่าตอนกลางวันที่อากาศร้อนๆนะคะ ตามหลักแล้วเนี่ยในปริมาณลิตรเท่ากัน ก็อาจจะได้เนื้อน้ำมันจริง ๆ เพิ่มขึ้นมาแบบว่านิดเดียวจริง ๆ ค่ะ เมื่อเทียบกับตอนร้อนๆ
โห นิดหน่อยนี่คือมันคุ้มกับการตื่นเช้าหรือว่ารอดดึกเลยเหรอครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันมีเหตุผลอื่นที่แบบว่าสำคัญกว่าเรื่องความหนาแน่นที่ต่างกันนิดเดียวนี่อีก
อืมคำถามดีค่ะ คือต้องยอมรับว่าไอ้ความต่างเรื่องความหนาแน่นจากอุณหภูมิเนี่ยมันน้อยมากๆนะคะ อาจจะไม่ได้มีผลชัดเจนขนาดนั้นในทางปฏิบัติจริง ๆ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ข้อมูลชี้ว่าเป็นประโยชน์ที่ชัดเจนกว่าของการเติมน้ำมันเช้าตรู่หรือดึกคือ ปัจจัยอื่น ๆ รวมๆกันมากกว่าค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องความสะดวกค่ะ ปั๊มส่วนใหญ่จะโล่ง คนน้อยไม่ต้องรอคิวเลย เข้าออกง่ายประหยัดเวลาไปได้เยอะ
อ๋อ ความสะดวกนี้เอง
ค่ะ แล้วถ้าเรามองภาพรวมนะคะ การที่ปั๊มโล่งๆแบบนั้น มันไม่ใช่แค่สะดวก แต่มันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยด้วย คือลดความเสี่ยงจากรถที่อาจจะเยอะวุ่นวายในปั๊มช่วงเวลาเร่งด่วนอื่นๆนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆ ก็ทำให้เราลงไปเติมน้ำมันสบายตัวกว่าด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความหนาแน่นน้ำมันเพียวๆ แต่เป็นเหมือนแพ็กเกจเลย ทั้งสะดวกปลอดภัยสบายตัว ทีนี้นอกจากเรื่องเวลาเช้าตรู่หรือดึกแล้วข้อมูลยังพูดถึงอีก2เรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องเงินในกระเป๋า กับเรื่องสุขภาพรถยนต์ เรื่องนี้มีอะไรแนะนำบ้างครับ
ค่ะ มาดูเรื่องการประหยัดกันก่อนนะคะ ข้อมูลพูดถึงความเป็นไปได้เหมือนกันว่า ราคาน้ำมันอาจจะมีการปรับขึ้นตอนเที่ยงคืนในบางช่วง หรือตามสถานการณ์ตลาดอะค่ะ การที่เราไปเติมน้ำมันช่วงค่ำๆหรือดึกๆ ก่อนเวลาปรับราคาเนี่ย ก็อาจจะช่วยประหยัดเงินไปได้บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ
อ๋อ มีเรื่องจังหวะราคามาเกี่ยวด้วยเลยครับเนี่ย แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ แบบว่าเกี่ยวกับการประหยัด
อีกประเด็นที่ข้อมูลแนะนำก็คือการเติมน้ำมันให้เต็มถังไปเลยในครั้งเดียวค่ะ เหตุผลคือมันช่วยลดพื้นที่ว่างในถัง ซึ่งจะช่วยลดการระเหยกลายเป็นไอของน้ำมันในถังได้ส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะเวลาอากาศร้อนๆนะคะ
อ๋อ เติมเต็มถัง แล้วมันเชื่อมไปถึงเรื่องการดูแลรถยังไงบ้างครับ
เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะเรื่องนี้ก็เลยเป็นคำถามต่อว่าทำไมเราถึงไม่ควรปล่อยให้น้ำมันในถังเหลือน้อยมากๆ หรือใกล้หมดบ่อยๆ ข้อมูลอธิบายว่าที่ก้นถังน้ำมันเราเนี่ยอาจจะมีพวกตะกอนหรือสิ่งสกปรกเล็กๆ น้อยๆ ตกค้างอยู่ พอระดับน้ำมันมันเหลือน้อยมากๆ ปั๊มติ๊กหรือปั๊มเชื้อเพลิงในถังอาจจะดูดเอาตะกอนพวกนี้เข้าไปในระบบได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันก็เสี่ยงที่จะไปสะสมทำให้หัวฉีดอุดตันได้ในระยะยาวค่ะ การเติมน้ำมันสม่ำเสมอไม่ปล่อยให้เกือบหมดถัง ก็เลยเป็นการช่วยป้องกันปัญหานี้ทางอ้อมค่ะ
เรื่องตะกอนนี่น่าคิดเลยนะครับ เพราะบางทีเราก็เผลอขับจนไฟเตือนขึ้นจริง ๆ ด้วย แสดงว่าการเติมเต็มถัง หรืออย่างน้อยก็ไม่ปล่อยให้เหลือน้อยไป ก็เป็นการดูแลรถทางอ้อมด้วยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการป้องกันปัญหาไว้ก่อนสำหรับระบบเชื้อเพลิง
แล้วช่วงเวลาอื่นๆล่ะครับ อย่างกลางวันหรือว่าตอนเย็นๆ ข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ เติมได้ไหม
เติมได้แน่นอนค่ะ ถ้าจำเป็น ปั๊มส่วนใหญ่ก็เปิดอยู่แล้ว แต่ข้อมูลก็ให้ข้อสังเกตว่าช่วงกลางวันโดยเฉพาะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ย คนมักจะใช้บริการเยอะ อาจจะต้องรอคิวนานหน่อย บวกกับอากาศที่ร้อนจัดก็อาจจะไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ค่ะ ส่วนช่วงเย็นหลังเลิกงาน ก็เป็นเวลาที่สะดวกสำหรับหลายๆคนนะคะ เติมเตรียมไว้สำหรับวันต่อไป บางปั๊มอาจจะมีโปรโมชั่นช่วงนี้ด้วย แต่ก็ต้องระวังนิดนึง คือในเมืองช่วงเย็นรถจะติด การเลี้ยวเข้าออกปั๊มอาจจะลำบากเสียเวลาได้ค่ะ
โอเค พอเห็นภาพแล้วครับ ทีนี้มาถึงจุดที่ข้อมูลเตือนชัดๆ เลยว่า ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง มีอะไรบ้างครับที่ไม่ควรทำเป็นพิเศษ
จุดที่ข้อมูลเน้นให้เลี่ยงมีอยู่ 2 ประเด็นหลักๆ ค่ะ 1 คือช่วงกลางวันที่อากาศร้อนจัดมากๆ ด้วยเหตุผลเรื่องความหนาแน่นที่อาจจะลดลงนิดหน่อยอย่างที่คุยกันไปแล้ว แล้วก็เรื่องความไม่สะดวกสบายค่ะ และอีกประเด็นที่สำคัญมากๆ เลยคือ ควรหลีกเลี่ยงการเติมน้ำมันในขณะที่รถบรรทุกน้ำมันคันใหญ่ ๆกำลังถ่ายน้ำมันลงถังเก็บใต้ดินของปั๊มพอดีค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ มันก็ดูเป็นเรื่องปกติที่ปั๊มเขาเติมสต็อกน้ำมันไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นกระบวนการปกติ แต่ข้อมูลอธิบายว่าตอนที่รถบรรทุกเขาฉีดน้ำมันใหม่ลงไปในถังเก็บใต้ดินของปั๊มด้วยแรงดันสูงๆเนี่ย กระบวนการนี้มันอาจจะไปกวนให้พวกตะกอนหรือสิ่งสกปรกที่อาจจะนอนก้นอยู่ในถังเก็บใต้ดิน ฟุ้งกระจายขึ้นมาปนกับน้ำมันได้ชั่วคราวค่ะ ถึงแม้ปั๊มจะมีระบบกรองนะคะ แต่ก็มีความเป็นไปได้แม้จะน้อย ที่ตะกอนบางส่วนอาจจะเล็ดลอดเข้ามาในน้ำมันที่เรากำลังจะเติม ซึ่งก็จะวนกลับไปที่ความเสี่ยงต่อระบบหัวฉีดเครื่องยนต์เราอีกค่ะ ดังนั้นถ้าเลี่ยงได้รอให้เขาถ่ายเทเสร็จก่อน หรือเลือกไปเติมปั๊มอื่นก็อาจจะสบายใจกว่าค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลย ไม่เคยนึกถึงมุมนี้มาก่อนเลยครับ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา พอจะกลั่นออกมาเป็นคำแนะนำสั้น ๆ ได้ว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าให้สรุปจากข้อมูลนะคะ ช่วงเวลาที่ดูจะเหมาะสุด ให้ประโยชน์หลายด้านสุด ก็น่าจะเป็นช่วงเช้าตรู่หรือไม่ก็ช่วงดึกๆกลางคืนไปเลยค่ะ เพราะได้เปรียบเรื่องความสะดวก ปั๊มโล่ง ความปลอดภัย รถน้อย อากาศสบาย แล้วก็อาจจะได้ประโยชน์เล็ก ๆ น้อยๆ จากความหนาแน่นน้ำมันที่สูงขึ้นนิดหน่อย รวมทั้งอาจจะทันก่อนราคาปรับขึ้นตอนเที่ยงคืนในบางทีค่ะ
อืม ครับ
นอกจากเรื่องเวลาแล้วคำแนะนำอื่นๆ ก็คือ เติมให้เต็มถังไปเลยในครั้งเดียว เพื่อลดการระเหย แล้วก็ดีกับปั๊มติ๊กด้วย ไม่ควรปล่อยให้น้ำมันเหลือน้อยติดถังบ่อยๆนะคะ เพื่อเลี่ยงปัญหาตะกอนและสุดท้ายคือ หลีกเลี่ยงการเติมน้ำมันตอนที่รถบรรทุกกำลังถ่ายน้ำมันลงถังเก็บของปั๊มค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ได้ทั้งเรื่องเวลาและเทคนิคอื่น ๆ ประกอบกัน
ค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็เน้นไปที่การหาเวลาที่ดีที่สุดในการเติมน้ำมัน ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ เอาไปปรับใช้ได้จริง แต่อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงค่ะว่า มีอีกปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันมากๆ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อความคุ้มค่า และค่าใช้จ่ายในการใช้รถโดยรวม มากกว่าการเลือกเวลาเติมน้ำมันซะอีกค่ะ
เหรอครับ ปัจจัยเลยเหรอครับ
นั่นก็คือพฤติกรรมการขับขี่ของเราเองค่ะ การออกตัว การเบรก การใช้ความเร็วคงที่ต่างๆ รวมทั้งการบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะอย่างสม่ำเสมอ ปัจจัยพวกนี้ต่างหากค่ะที่มีผลกระทบโดยตรง แล้วก็อาจจะมากกว่าด้วยต่ออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยรวม ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูได้ค่ะ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่สำคัญมากเลยครับ เพราะจริงอย่างที่ว่า ต่อให้เลือกเวลาเติมดีแค่ไหน แต่ถ้าขับไม่ดี ไม่ดูแลรถ ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ขอบคุณมากครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลเรื่องช่วงเวลาเติมน้ำมันในวันนี้ ครบถ้วนและเป็นประโยชน์มากครับ